จังหวัดสุโขทัย จัดพิธีลอยพระประทีปพระราชทาน ในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณตะพังตระกวน อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย นายนพฤทธิ์ ศิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานพิธีลอยพระประทีปพระราชทาน ในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางฐิติพร ศิริโกศล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล แม่ทัพภาคที่ สาม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัย ฝ่ายทหาร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย อัยการจังหวัดสุโขทัย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย รองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ด้านตลาดในประเทศ ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ หก สุโขทัย หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและผู้มีเกียรติร่วมในพิธี โอกาสนี้ นายนพฤทธิ์ ศิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย และนางฐิติพร ศิริ